ครับและขอเชิญท่านรองสิริมาวัฒโนรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับเราจะมีการให้สัญญาณในการปล่อยตัวนะครับโดยมีทั้งการลั่นฆ้องนะครับจากท่านรองผู้ว่านะครับแล้วก็มีการบีบแตรจากท่านประธานหอการค้าจังหวัดหนองคายและก็นะครับพรมน้ำมนต์นะครับโดยวันนี้ได้ รับพระเมตตานะครับจากพระราชวัฒนาลงกรณ์เจ้าคณะจังหวัดนะครับ ขอเชิญนักวิ่งที่จุดสตาร์ทเลยนะครับ ซึ่งน้ำมนต์ที่มาประพรมวันนี้นะครับก็ได้รับพระเมตตาประทานจากสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดบวรนิเวศวิหารและก็น้ำมนต์จากพิธีปลุกเสกหลวงพ่อพระไสยรุ่นล่าสุดนี้นะครับ ตอนนี้นักวิ่งของเราพร้อมไหมครับ นะทราบว่ารุ่น สิบห้า กิโลเมตรนี่ประมาณ สองร้อย กว่าท่านนะฮะ ที่ร่วมลงวิ่งในรุ่นนี้นะครับ ครับถ้านักวิ่งพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังและเริ่มปล่อยตัวไปพร้อมๆกันนะครับโดยเริ่มจาก สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับผมขอให้นักวิ่งทุกท่านนะครับ นะ กลับมาด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็รักษาเวลาการวิ่งของท่านให้ดีอย่าให้ลูกโป่งนำหน้านะฮะ ซึ่งในระยะระหว่างการวิ่งนะครับท่านก็จะได้รับการประพรมน้ำมนต์นะครับจาก วัดอีกเก้าวัดในระหว่างเส้นทางวิ่งนะครับ
ที่ผมตอนนี้
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มให้สัญญาณปล่อยตัวนะครับ โดยเริ่มนับถอยหลังจากห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับ นะ รวยโชคโคตรเ
โบกมือให้ไลฟ์หน่อยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ได้เป็น ที่โตที่เสมอนะครับแล้วก็ในระยะการวิ่งนะครับก็จะมี การสะสมคะแนนอีกเก้านะฮะ ตลอดเส้นทางการวิ่งนะครับ
ขอบคุณครับ โบกมือให้ไลฟ์หน่อยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับผู้ประกอบทุกท่านด้วยนะครับ